ซื้อมาในราคา 10 บาทอะค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้บาร์บี้ทอยโชว์ก็จะมาโชว์อาหารจิ๋วของบาร์บี้นะคะ ของเล่นที่เล่นกับบาร์บี้ได้อะค่ะ อย่างเช่นจะเป็นอาหาร เป็นของกระจุกกระจิกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันเนี้ยค่ะก็จะเป็นชิ้นแรกนะคะ มันจะเป็นเซตเลยอะค่ะ มันจะเป็นเซตยางลบอาหาร แต่เราอะเอามาเล่นกับบาร์บี้ได้เลยอะค่ะ เซตหนึ่งก็ในราคาที่ไม่แพงอะนะคะ ในเซตก็มีตั้งหลายอย่างอะนะคะ แต่ละเซตก็มีหลายแบบด้วย เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยดีกว่าว่ามีอาหารอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ มันจะมีแม็กนิดนึง เดี๋ยวขอแกะแม็กนิดนึง นี่เลยค่ะ ชิ้นแรก ชิ้นแรกก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ มีชามมีถ้วย เนี่ยค่ะ อันนี้ชิ้นแรกนะคะ เป็นอาหารชิ้นแรก เป็นอะไรเอ่ย ใครรู้บอกหน่อย แต่แต่ละชิ้นก็ถอดออกมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละชิ้นก็จะถอดออกมาได้ทุกชิ้นเลย แล้วเราก็มาประกอบใส่กลับเหมือนเดิม ได้ปกติเลยอะค่ะ ถอดออกมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปมาดูชิ้นที่2กัน ชิ้นที่2เป็นเค้กนะคะ ก็ถอดได้เหมือนกันทุกชิ้นถอดได้หมดอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถอดออกมาได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ ถอดมาได้เหมือนกัน ชิ้นที่2เป็นเค้กนะคะ เอาไว้เล่นละครบาร์บี้กับตุ๊กตาบาร์บี้ ต่อไปเป็นชิ้นที่3 ชิ้นที่3ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นหม้อซุปเลยอะค่ะ จะมี อันนี้น่าจะเป็นหนวดปลาหมึกอะนะคะ เป็นถ้วยหม้อเลย ไว้ให้บาร์บี้ทาน ต่อไปชิ้นที่4 ชิ้นที่4เป็นอะไรเอ่ย มีกุ้งด้วยค่ะ อันนี้เป็นเส้นๆ น่าจะเป็นเนี่ย เส้นราเมงหรือเปล่าคะ แล้วก็มีผัก ใส่ชามใส่ถ้วยเลย แล้วก็ชิ้นที่5ก็จะมีเป็นผลไม้ เป็นมะเขือเทศ นี่ค่ะ มะเขือเทศก็ถอดจุกได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่จุกกลับไปเหมือนเดิม 5 ชิ้นค่ะ อันนี้เซตนี้ 5 ชิ้น อันนี้ซื้อมาในราคา 10 บาทอะค่ะ แล้วก็ยังมีของจิ๋วที่เป็นเซตอาหารอีกนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ เป็นชามสีฟ้า เป็นยางลบอาหาร แล้วก็ยังมีไข่ด้วยค่ะ นี่ยังมีไข่ด้วย เป็นไข่ต้มเปิดฝาได้ด้วย ยังไม่หมดนะคะ ยังมีนี่แก้วน้ำ แก้วน้ำก็เปิดดึงหลอดออกมาได้ ใส่หลอดได้ แก้วน้ำให้บาร์บี้ จุ๊บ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 กิน แถมยังมีนี่ด้วยหมวกไว้ให้บาร์บี้ใส่ได้ เห็นไหมคะ มีหมวก มีกระจก มีกระจกนี่เลยค่ะ หวีด้วยกระจกด้วย เท่านั้นยังไม่พอยังจะมีแว่นตาด้วย เห็นไหมคะ ยังจะมีแว่นตามีหมวก เนี่ยค่ะ เป็นของเล่นของจิ๋วไว้เล่นกับบาร์บี้ได้ แล้วก็ยังมี รองเท้าเข้ากับเซตเลยเนี่ย เซตชายทะเลชายหาด มีรองเท้า นี่นะคะ รองเท้ามีหมวก มีแว่นตา นี่ค่ะ อันนี้ก็คืออีกเซตหนึ่งนะคะ มีหมวก มีแว่นตา มีรองเท้า อันนี้นะคะนี่เลยเห็นไหมคะเซตอาหาร อันนี้คือบรรดาเซตอาหารของบาร์บี้ทั้งหมดเลย และตามด้วยชุดชายหาด นี่ค่ะ ชุดชายหาดของบาร์บี้ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ถ้าเด็กๆชอบก็ไปซื้อ น่าจะร้านขายเครื่องเขียนหรือร้านขายของเล่นนะคะ จะมีขายนะคะ เป็นยางลบอาหารจิ๋วไว้เล่นกับบาร์บี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้ติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้ดูกันอีก เด็กๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ